อ๋อ อันที่จริงแอปเปิลแจ็ค พอเธอพูดขึ้นมาฉันว่าฉันควรพักสักหน่อยก็ดี
โอ๊ย
โอ้
โอ้บอกแล้วไง
ทไวไลท์
ทไวไล ท์เออใช่ ตายจริงเธอน่าจะบอกเราว่าเธอจะมา
ที่รักแว่นตานั่น <laughs> และเธอใส่ชุดอะไรมันดูอื้อจริงจัง
เครื่องแบบไง
เครื่องแบบอะไรเหรอ
โรงเรียนคริสตัลไง แต่ทำไมทุกคนที่นี่ถึงรู้ว่าฉันเป็นใครอะ
เธอพูดว่าโรงเรียนคริสตัลงั้นเหรอ
อ้าวสไป
สไป รู้จักชื่อหมาของฉันด้วยเหรอ
และโปรแกรมดนตรีของเราก้าวหน้าเป็นพิเศษเลยนะคะ ทไวไลท์
นี่มันชักตลกกันใหญ่แล้ว
ต้องขออภัยสำหรับความช่างสงสัยของนักเรียนหัวกะทิของฉัน นักเรียนของคุณเหรอคะ พวกเด็กฉลาดขี้สงสัยเสมอนะ ฉันจะพาเขาไปเช็คอินกับเพื่อนๆคนอื่นๆเอง ฉันไม่รู้เลยว่าทไวไลท์มีน้องสาวฝาแฝดด้วย
ไม่มีหรอกทไวไลท์คนนั้นคงต้องเป็นทไวไลท์จากโลกนี้ ไม่มีทางเป็นทไวไลท์จากโลกของลูกม้าเพราะทไวไลท์จากโลกของลูกม้าไม่มีทางไปเรียนคริสตัลหรือใส่แว่นตาแน่
โอ้เอาละช่างเถอะนะ
หนูขอโทษค่ะอาจารย์ใหญ่ซินช์หนูแค่ตามสัญญาณมามันแรงมาก และหนูแน่ใจว่ามัน
ทไวไลท์เธอจะทำอะไรในเวลาว่างมันก็เป็นเรื่องของเธอ
เออ
แต่ฉันขอบอกว่าเธอทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคริสตัลอยู่และเธอจะต้องเข้าแข่งขันและจะต้องชนะ ฉันขอบอกไว้ก่อนนะ
เออทำไมทุกคนที่นี่ดูเหมือนรู้จักหนู
พวกเขาต้องการให้เธอสับสนหรืออาจจะพยายามล่อลวงเธอนะสิ
ไม่เห็นเหมือนว่าจะมีใครล่อลวงหนูเลย
ฉันไม่รู้พวกเขามีแผนอะไรแต่ฉันรับรองได้ว่าพวกเขาไม่มีทางชนะ ฉันไม่อยาก